ไปดูเรื่องสัตว์เศรษฐกิจดีกว่าเขาบอกว่า
อา
สัตว์เศรษฐกิจตัวนี้ฮะตัวน่ารักถูกใจสาวๆอย่างแน่นอน
จริงเหรอ?
แล้วตอนนี้คนเลี้ยงนะฮะรายได้ดีอีกด้วยจะเป็นตัวอะไรนั้นไปดูความน่ารักพร้อมกันเลยครับ นี่แหละครับพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่าอ้นใหญ่หมอเมธีเมืองราชครับในพื้นที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ
อุ๊ย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแวบ ๆแวบ
เห็นแวบๆแล้วใช่ไหมนี่แหละฮะตัวนี้นะฮะเรียกว่าตัวอ้นนะฮะ
ๆโอ้โฮ
ตัวอ้นนี่ฮะมันน่ารักนะฮะนี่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 
โอ๊ยน่ารักจังเลยอะ
ขนปุกปุยแบบนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงมากว่าสามร้อยตัวนะครับเจ้าของฟาร์มชื่อว่าคุณชินาทิพย์อินพันคำครับเป็นเกษตรกรเลี้ยงอ้นนะฮะนอกจากจะเลี้ยงอ้นแล้วนะฮะประวัติก่อนหน้านี้เป็นหมอทำขวัญนาคด้วย
ค่ะ โอ๊ย โอ้โฮแม่
โอ้โห นี่ ก็ทำขวัญนาคด้วยแล้วก็ร้องเนี่ยร้องนาคนะให้อ้นฟังอ้นก็คงซึมซับแล้วก็ตัวโตขึ้นนี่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 
อาอุ๊ยดูอ้วนปุ๊กเลย
นะฮะซึ่งเขาบอกแบบนี้ฮะเจ้าอ้นฮะเป็นสัตว์ฟันแทะครับมีรูปร่างคล้ายหนูขนาดใหญ่ฮะลำตัวกลมอ้วนป้อมขนสีน้ำตาลตาและหูเล็กมากฮะแบบที่คุณเห็นในภาพแบบนี้นะ
อื ม
โหอยากอุ้มนะน่าจะหนักเหมือนกันตัวนี้นะฮะแล้วบอกว่าอ้นเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับอาศัยอยู่ใต้ดินตามกอไม้ไผ่หรือว่าโพรงไม้นะครับ ส่วนตัวที่เลี้ยงเนี่ย เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะฮะถึงตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับก่อนหน้านี้แรกๆฮะเริ่มจากเลี้ยงสี่ตัวฮะซื้อมาจากชาวบ้านที่จับได้แล้วชาวบ้านจะไปกินไงด้วยความสงสารบอกว่าขอซื้อต่อได้ไหมจะเอามาเลี้ยงไว้เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ขยายพันธุ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ๊ย ดูตัวเล็กสิ <chuckles>
ออกมาเรื่อยๆแบบนี้นี่นี่
โอ๊ย น่ารักจังเลยอะ
เอาไหมเอาไหมอ่ะอยากเลี้ยงไหมอ่ะ
โอ๊ยอยากเลี้ยงอะ <chuckles>
ไปเลยฮะไปที่ฟาร์มแห่งนี้ครับมีกว่าสามร้อยตัวนะครับแล้วบอกว่าวิธีการเลี้ยงไม่ยุ่งยากฮะการเพาะพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับใช้พื้นที่น้อยเพียงแค่บ่อปูนซีเมนต์กลมและสี่เหลี่ยมนะฮะจัดเป็นล็อกๆฮะจากนั้นก็นำอ้นพ่อพันธุ์นะโอ้ยนี่ขู่
โอ้โฮ อุ๊ย แต่ดุนะ
นี่ สงสัยนี่ไม่รู้ว่าหิวข้าวมั้งเนี่ย
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีนะฮะการเลี้ยงฮะก็เอาอ้นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ใส่ไว้ในบ่อนะครับแล้วก็ให้กินต้นไผ่ผลไม้ครับเขาบอกว่าที่สำคัญเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากให้ผลตอบแทนดีครับราคาขายลูกอ้นนะฮะอายุเดือนเศษๆเนี่ยฮะน้องเอ๋ยนะ
<chuckles> ค่ะ
คู่ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ
ทำเป็นเล่นไปนะเดือนกว่าๆเดือนเศษๆเนี่ยนะฮะ
เออ ราคาดีนะ
คู่หนึ่งก็แพงเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าที่มันแพงเนี่ยมันต้องดูความสวยเออ
อา
ดูสีขนมันดูรูปร่างนะฮะรวมๆแล้วนะเขาบอกว่ามีรายได้จากการเลี้ยงอ้นนะกว่าหนึ่งล้านบาทนะฮะ
อ๋อที่คุณพี่เขาขายมาทั้งหมดอะนะโอ้โฮรายได้ดีนะคะ
นี่แหละฮะ ส่วนใครที่สงสัยว่าเจ้าอ้นเนี่ยยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ถูกยกเลิกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไปแล้วนะฮะ
อา ค่ะ
สามารถเลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเรื่องความดุนั้นต้องบอกว่าหากเล่นเป็นประจำเนี่ยเออจากนิสัยหรือว่าพฤติกรรมที่มันดุก่อนหน้านี้
ค่ะ
จะค่อยๆเชื่องน่ารักแล้วก็เป็นมิตรกับคนเลี้ยงนะฮะ
เขาก็คุ้นกับเราไง เราต้องเล่นกับเขาบ่อย ๆ อะเนาะ
นี่แหละฮะโอ้โหยิ้มให้เราด้วยนะน่ารักทีเดียวนะอ่ะสนใจอยากเลี้ยงนะฮะติดต่อได้ฟาร์มอ้นใหญ่หมอเมธีเมืองราชจังหวัดราชบุรีครับโทรไปที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก แปด เจ็ดแปดห้าศูนย์ นะฮะโอ้ดูซิดูซิตัวนี้ดิ
โอ้น่ารักก็อยากไปเลี้ยงเป็นเพื่อนหมอนเลยอ่ะโอ้โห
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ